สัญญาณของจิตวิญญาณก่อนหมดบุญ ไม่ใช่เพียงเรื่องของอายุหรือความเสื่อมทางกาย แต่คือการที่ภารกิจทางโลกใกล้ถึงจุดสิ้นสุด และจิตเตรียมตัวสำหรับการย้ายภพภูมิ สภาวะเหล่านี้มักเกิดขึ้นกับผู้ที่สั่งสมบุญมามาก หรือผู้ที่ถึงเวลาแล้วโดยธรรมชาติ หนึ่งในสัญญาณสำคัญคือจิตที่ปล่อยวางอย่างสมบูรณ์ ผู้ที่เข้าสู่ภาวะนี้จะรู้สึกสงบผิดปกติ ไม่ยินดียินร้ายต่อสิ่งทางโลก ความผูกพันต่อครอบครัว ทรัพย์สิน หรือสถานะลดลงอย่างชัดเจน จิตเต็มไปด้วยเมตตาบริสุทธิ์ ไม่มีความโกรธ หรือความยึดติดหลงเหลือ อีกสัญญาณคือการรับรู้สิ่งที่ละเอียดขึ้น เช่น การเห็นนิมิตเกี่ยวกับภพสูงกว่า ไม่ว่าจะเป็นแสงสว่าง เทวดา หรือสถานที่งดงาม ทำให้เกิดความปีติสุขลึกในใจ บางคนอาจได้ยินเสียงธรรมะ หรือเสียงสั่งสอนที่เตือนให้ปล่อยวาง เพื่อเตรียมตัวสำหรับการเดินทางทางจิตครั้งใหม่ สุดท้ายคือการลดการยึดมั่นถือมั่นในร่างกาย และความสุขทางโลก ความต้องการกิน อยู่ สบาย หรือเข้าสังคมลดลงอย่างเห็นได้ชัด กายตอบสนองน้อยลง แต่จิตกลับตื่นรู้อย่างสงบและละเอียดขึ้น ผู้ที่อยู่ในภาวะนี้จะเข้าใจว่าร่างกายเป็นเพียงเครื่องมือชั่วคราว และพร้อมจะละออกอย่างเป็นธรรมชาติ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แต่เป็นสัญญาณว่าจิตได้ทำหน้าที่บนโลกใบนี้ครบแล้ว และกำลังเตรียมเข้าสู่มิติที่สงบและละเอียดกว่าเดิม แล้วคุณเคยพบสัญญาณทางจิตวิญญาณแบบใดในผู้สูงอายุ หรือผู้ที่ใกล้ลาจากบ้าง ลองแบ่งปันประสบการณ์ดูค่ะ